เพราะอะไรอะไรต่างๆไม่น่ายึดถือทั้งนั้น ไม่น่ายึดมั่นถือมั่น เพราะสิ่งทั้งปวงมีความไม่เที่ยง มีความแปรปรวนอยู่ เป็นปกติ ไม่ต้องวิตกอะไรมากไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ปัญหาไหนที่ยังแก้ไม่ได้ ก็ให้วางมัน ปัญหาไหนที่แก้ได้แล้วก็ไม่ต้องดีใจกับมันวางมัน ปัญหาไหนที่แก้ได้แล้วก็ไม่ต้องดีใจกับมัน ปล่อยวางมันปัญหาไหนที่ยังแก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องวิตกกับมันปล่อยวางมัน เดี๋ยวกาลเวลามันจะแก้ไขตัวมันเอง รักษาใจของตนเองไว้ ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องวิตก ธรรมชาติของตัวจิตมันคิดมาก มันจะคิดอะไรก็ช่างมันนะไม่ต้องไปสนใจมัน คิดเสียว่ามันเป็นผู้อื่น มันเป็นคนพูดมาก ธรรมชาติของตัวจิตนี่มันคิดได้ทั้งดีทั้งร้าย ความคิดมัน มันไม่เป็นทุกข์ มันจะเป็นทุกข์ก็ต่อเมื่อ ตัวจิตในจิตนี่ก็ไปยึดความคิด เตสังวูปสโมสุโขความสงบระงับแห่งสังขารนะ สังขารที่ที่ว่านี่มันขยวยธรรมาสังขารานิจามันเป็นเรื่องของจิตทั้งนั้นนะ ส่วนเรื่องของร่างกายแล้วเนี่ย มันก็แก่ก็เจ็บก็ตายไปตามหน้าที่ของมัน คำว่ามนุษย์อย่างเราเนี่ย คือความเป็นผู้มีชีวิตอยู่ มีความ มีชีวิตอยู่ หน้าที่ของผู้มีมีชีวิตอยู่ต้องทำอะไร ก็คือการปฏิบัติธรรมะ ตั้งจิตของตนไว้อยู่ในสภาพของธรรม ในการประพฤติปฏิบัติธรรม มีสติในการสำรวมรักษาจิตของตนเองอยู่ทุกเมื่อ อะไรอะไรมันก็แค่นั้นแหละเกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนไป สุขเกิดขึ้นก็แค่นั้นแหละทุกข์เกิดขึ้นก็แค่นั้นแหละ เฉยๆเกิดขึ้นก็แก่ก็แค่นั้นแหละ มันก็แค่นั้นแหละ แค่เกิดแล้วมันดับไป สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันไม่เป็นกิเลสหรอก ตัวกิเลสตัณหาที่แท้จริง มันคือความดำริแห่งใจ ตัวจิตดำริดำริว่าหมายว่าคิดว่าอุปทานว่ายึดว่าเข้าใจว่า พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าดูดูก่อนอานนท์เหมือนเราตถาคตมันได้กล่าวว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นตัณหาเหมือน พระองค์ท่านไม่ได้ตรัสว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกเป็นตัณหามา แต่เราตถาคต กล่าวว่า ความดำริแห่งใจต่างหากที่เป็นตัณหาเหมือน เราเรียนรู้มัน ดำริยึดมั่นดำริยึดมั่น ตัณหามันเกิดเพราะเวทนาสุขเวทนามันก็อยากได้เพิ่ม ทุกขเวทนามันก็ไม่อยากได้ เฉยๆอยู่มันก็อยากได้สุข อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่อยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้อยากมีอันนั้นอยากมีอันนี้ แม้ที่สุดมาประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็อยากจะบรรลุธรรม อยากจะบรรลุธรรม ความอยากทุกประเภทให้ให้วางไว้ข้างหลังซะก่อนนะ แล้วก็ใช้สติตัวเองนี่สำรวมดูจิตนะ อะไรปรากฏขึ้นที่จิตใจนะมา ในจิตในใจนั้น มีภาวะใดปรากฏขึ้นนะ ทุกขณะที่มันความรู้สึกอยู่อริยบทเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยน จิตใจก็เป็นอย่างนั้นแหละ ส่วนร่างกายนี้ก็แก่ก็เจ็บก็ตายไปตามหน้าที่ ขณะที่มีชีวิตอยู่ก็ประสงค์ร้อนบ้างประสงค์เย็นบ้าง จิตใจก็เหมือนกัน ตัวจิตตัวใจนี่ก็คิดดีบ้างคิดร้ายบ้าง ถ้าเราไปตามมันเนี่ยไม่หวาดไม่ไหวหรอก ดูมันมันจะแสดงอะไรขึ้นมา พอเรารู้จักสังเกตมาแล้วมันการที่มันแสดงตัวขึ้นมานะแสดงอาการต่างๆขึ้นมานี่ มันหลายรูปแบบมาก มันจะแสดงละครอะไรเรื่องไหน ตัวจิตใจเนี่ย มันจะแสดงอะไรขึ้นมานี่ดูมัน อย่าไปเป็นกับมัน แค่เราไม่ยึดมันเท่านั้นนะ ตัวกิเลสกี่ตัวกี่ตัว ก็ทำอะไรกับจิตใจไม่ได้ที่มันทำได้เพราะว่าเราไปยึดมัน ยึดร่างกายว่าเป็นเรา ยึดจิตยึดใจว่าเป็นเรา ศูนย์โยสโพ ท่องคาถานี้ไว้บ่อยๆนะ ศูนย์โยสโพศูนย์โยสโพ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของว่าง ศูนย์โยสโพทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของว่าง ร่างกายนี้ไม่ใช่ของใครและก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของ เปลี่ยนเป็นเพียงธาตุสี่ประชุมกันเท่านั้น จิตใจเองก็เหมือนกัน ไม่เป็นของใครและก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของ เจ้าว่าศูนย์โยสโพ ของภายนอกยิ่งแล้วกัน ของภายนอกยิ่งแล้วกัน คำว่าอนัตตาอนัตตามันก็คือสิ่งที่มีตัวเนี่ยนะมีตัวที่นั่งกันอยู่นี่นะ สิ่งที่มีตัวเนี่ยนะตัวร่างกายเนี่ยนะ ตัวธาตุสี่เนี่ยนะ คำว่าอนัตตาก็หมายเอาสิ่งที่มีตัวเนี่ยนะ มีตัวนี้ เราทำอะไรไม่ได้เลย ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายห้ามความแก่ก็ไม่ได้ ห้ามความเจ็บก็ไม่ได้ ห้ามไม่ให้มันตายก็ไม่ได้ สิ่งที่เราห้ามไม่ได้เนี่ยนะ ธรรมชาตินี่กำลังบอกว่า ไม่ใช่ของเรา ถ้าเป็นของเราเราก็จะห้ามได้ห้ามแก่ห้ามเจ็บห้ามตาย ห้ามพัดพากจากสิ่งที่เป็นที่รัก ให้มีความสุขสมหวังอยู่ตลอดนั่น แต่นี่เราทำอะไรไม่ได้เลย อยู่ดีๆก็เจ็บขึ้นมาอย่างนั้นนะ ไม่มีบาดไม่มีแผลแล้วก็เจ็บบ้างเจ็บขึ้นมานะ ร่างกายสร้างขึ้นด้วยโครงกระดูก มีหนังและเลือดเป็นเครื่องฉาบทาม เป็นรังของโรค เต็มด้วยบาดแผล มีแต่ที่เจ็บที่ปวด เจ็บตามเนื้อบ้างเจ็บตามหนังบ้างเจ็บตามหัวเข่าบ้าง เจ็บตามเส้นตามเอ็นบ้างเจ็บตามท้องตามไส้บ้าง แต่ว่ามีแต่บาดแผล และบาดแผลที่ที่เปิดอยู่ตลอดแผลทางตาแผลทางแผลทางหูแผลทางปากแผลทางจมูกแผล ทางทวารหนักทวารเบา อืมว่าเป็นบาดแผล ตัวจิตตัวใจก็เต็มไปด้วยความคุ้นคิดและปรารถนาไม่ทราบว่าอยากได้อะไร อยากได้อะไรอยากอยู่นั่นนะ อันนี้เราเมื่อเราศึกษามาผู้ปฏิบัติเนี่ย ผลลัพธ์ของการปฏิบัติ ไม่ต้องอยากได้ผลลัพธ์มัน ไม่ต้องอยากได้อะไร ใช้จิตดูจิตนั่นแหละ ใช้จิตดูจิตนั่นแหละ ดูจิตเห็นจิตนั่นแหละ เมื่อดูจิตเห็นจิตแล้วก็ใช้จิตที่เห็นจิตนั่นนะดูร่างกายตัวนี้นะ ใช้จิตที่เห็นจิตดูร่างกายว่าร่างกายนี้มีมีหน้าที่อะไร แล้วก็ใช้จิตเห็นจิตนั่นแหละดูจิตอีกทีหนึ่งเนี่ยนะ เอาจิตเห็นจิตนั่นแหละ ควบคุมตักเตือน รักษาจิตอีกทีหนึ่งนะเมื่อเห็นจิตแล้วก็ใช้จิตนั่นแหละ รักษาจิต เมื่อเห็นจิตแล้วก็ใช้จิตรักษาจิตเห็นกายไปทีนี้ เห็นความไม่เที่ยงของทุกสิ่งทุกอย่างนะ จนทั้งเห็นว่าสภาพทั้งหลายทั้งปวงนี้ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้เป็นศูนย์โยสโภ ไม่เป็นสัตว์ไม่เป็นตัวตนบุคคล ร่างกายที่นั่งอยู่นี่ ไม่เป็นของใครและก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของ มีแต่มันจะแก่จะเจ็บจะตายไป ไอ้ตัวจิตใจเองก็เหมือนกัน ไม่เป็นของใครและก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของ แสดงว่าคำว่าเราเนี่ยมันเกิดขึ้นจากจิตสมมุติเอาเท่านั้นนะดำริว่าเราสมมุติว่าเรา เพราะจิตใจเนี่ยมันไม่ทราบว่าไอ้ตัวจิตตัวใจเองเป็นอนัตตา ตัวร่างกายเองเป็นอนัตตา จากนั้นก็อยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้อยากมีอันนั้นไม่อยากมีอันนี้ไม่อยากเป็นอันนั้นอยากเป็นอันนี้ วุ่นวายไปหมดตัวจิตนี่นะ เพราะมันไม่ทราบความจริง ถ้าทราบความจริงจะแล้วแล้วเนี่ย มันไม่พลุกพล่านไปไหนเลย มันไม่มีความต้องการอะไรเลยเพราะมันรู้แก่ใจหมดทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา มันจึงปล่อยวางได้ เหตุฉะนั้นการปล่อยวางนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากผลของการบังคับ แต่เกิดขึ้นจากผลของการพิจารณา เรียกว่าผลของการยอมรับความจริงว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ ธรรมชาติของจิตมันเป็นอย่างนี้ มันทำหน้าที่ของมัน มันจะคิดอะไรขึ้นมาทำหน้าที่ของมัน เพราะสุคุณสมบัติของมันก็เป็นสภาพรู้สภาพจดจำได้สภาพคิดได้ แต่มันขาดความฉลาดเท่านั้นเอง เข้าความฉลาดเข้ามันนะ ฝึกความฉลาดด้วยสติสัมปชัญญะในตัวมันเองนะควบคุมมันอีกทีหนึ่งสอนมันอีกทีหนึ่ง ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่สมควรยึดมั่นถือมั่น เหตุฉะนั้นว่าอย่าคิดมากเกินไป อะไรอะไรมันก็ไม่น่ายึดถือทางนั้นนะ อย่าคิดมากจนทั้งวิตกทำให้จิตใจของเราเศร้าหมองไป ปล่อยวางมันไป อดีตก็ผ่านมาแล้วปล่อยวางมันไป อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ก็ปล่อยวางมันไป ปัจจุบันที่รับรู้อยู่เดี๋ยวนี้มันก็เกิดดับเสมอ มันเกิดที่จิตมันดับที่จิตธรรมชาติของสังขารมันมันเกิดเองมันมันดับเองมัน ดูแต่ตามืออย่าต้องดูแต่ตามืออย่าต้องเป็นผู้เห็น อย่าเป็นผู้เป็น เป็นผู้เห็นจิตใจของตัวเองอย่าเป็นผู้เป็นจิตเป็นใจตัวเอง เป็นผู้เห็นไม่เป็นผู้เป็น นั้นจิตใจของเราก็อยู่เหนือเหตุเหนือผล จิตใจของเราก็อยู่เหนือการเกิดดับ จิตตัวเดียวนั่นนะ อารมณ์เดียวนั่นนะ จิตหนึ่งเดียวอารมณ์เดียวนั่นนะ จิตเป็นหนึ่งธรรมเป็นหนึ่ง หนึ่งเดียวนะ จิตเป็นหนึ่งธรรมเป็นหนึ่ง นี่เหลือแต่สติสัมปชัญญะปัญญา ที่ใช้อัตภาพร่างกายไม่มีคนสักคน ผู้หญิงผู้ชายมีแต่ธาตุสัตว์ตัวผู้ตัวเมียก็ธาตุวัตถุสิ่งของก็ธาตุ การพิจารณาเห็นธาตุร่างกายเนี่ยเรียกว่าธรรมอันสูงสุด เมื่อเห็นว่าเป็นธาตุเสร็จแล้วแล้วสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ มันไม่สมควรยึดมั่นถือมั่นเพราะเป็นธาตุสำหรับโลก เหตุฉะนั้นรักษาจิตของตัวเองไว้ ดูจิตดูใจตัวเองไว้เมื่อเห็นแล้วว่า เราจะเห็นได้ว่าตัวจิตเนี่ยมันจะ มันจะแสดงอาการต่างๆมากมายเลยทีเดียว เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวสงบเดี๋ยวไม่สงบเดี๋ยวว่างเดี๋ยวไม่ว่างเดี๋ยวเศร้าหมองเดี๋ยวผ่องใส เดี๋ยวคิดนู่นคิดนี่คิดนั่น มันจะแสดงอาการพวกนี้ เราค่อยๆดูมันไปแล้วจะเห็นว่า ตัวมันเองนะคือสังขารอย่างแท้จริง ตัวมันเองคือกิเลสอย่างแท้จริงนะ เหตุฉะนั้นอย่ายึดถือจิตใจนี่ว่าเป็นเรานะถ้าเราสามารถวางร่างกายนี้ได้ และปล่อยวางจิตใจนี้ได้นะพระนิพพานก็อุ้มไว้นั่นเอง หาเราพ้นไหม